โอเคค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของเราก็จะมาพูดเรื่องอุตสาหกรรมเครื่องมือทางการแพทย์ค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ หลายคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ย มันไกลตัวเราหรือเปล่านะ มันอาจจะมีแค่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะไม่ได้คุ้นชินกับมันเป็นชีวิตประจำวัน แต่ว่าจริงๆ ก็คือไม่เลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังอยู่กับมันค่ะ นั่นก็คือหน้ากากอนามัยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะมาขยายให้เพื่อนๆ เนี่ยได้รู้จักกับอุตสาหกรรมนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดย <coughs> จะมีการพูดถึงภาพรวมของอุตสาหกรรมเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ แล้วก็นโยบายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แล้วก็จะมีการลงลึกเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นสินค้าโดดเด่นในอุตสาหกรรมทางการแพทย์ของไทยเราด้วยค่ะ อย่างถุงมือยาง ซึ่งก็จะพูดถึงทั้งประวัติความเป็นมา การนำเข้าส่งออก รวมไปถึงการที่เราจะสรุป แล้วก็พูดถึงข้อเสนอแนะจากอุตสาหกรรมนี้ด้วยค่ะ
โดยในปี 2559 นะคะ กระทรวงสาธารณสุขของไทยเนี่ยออกยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายให้เป็นศูนย์กลางทางการแพทย์นะคะ หรือว่า Medical Hub นั่นเองค่ะ โดยยุทธศาสตร์นี้นะคะมี 4 ส่วนหลักๆค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือ Product Hub ค่ะ ซึ่งจะพูดถึงเป็นศูนย์กลางยาแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ โดยสาเหตุนะคะก็คืออุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยสำคัญต่อการรักษาสุขภาพของประชาชนค่ะทำให้รัฐบาลของประเทศไทยเนี่ยเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มีนโยบายต่างๆ ใช่ไหมคะ เพื่อที่ทำให้โครงสร้างสาธารณสุขเนี่ยแข็งแรงค่ะ เพื่อที่จะให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาสนใจตรงนี้ค่ะ โดยสาเหตุที่ต่างชาติเข้ามาสนใจ เข้ามารักษาในประเทศไทยนะคะ ก็คือมีคุณภาพในการรักษาค่ะ มีความสะดวกแล้วก็รวดเร็ว ค่าใช้จ่ายเนี่ยต่ำกว่าประเทศในยุโรปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีความวินิจฉัยเร็วแล้วก็แม่นยำค่ะ โดยประเภทเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ มีอยู่ 3 ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ ก็คือวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์ค่ะ หรือว่าเป็นพวกที่ใช้แล้วทิ้งค่ะ ต่อมานะคะก็คือครุภัณฑ์ทางการแพทย์ค่ะ หรือว่าเป็นพวกที่แบบว่าใช้คงทนถาวรหรือว่ามีอายุการใช้งานประมาณ 1 ปีขึ้นไปค่ะ โดยประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือชุดน้ำยาแล้วก็ชุดวินิจฉัยโรคค่ะ โดยตลาดโลกของอุตสาหกรรมเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ จากกราฟเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นครุภัณฑ์ทางการแพทย์ค่ะ โดยรองลงมานะคะ ก็คือวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์ แล้วก็น้ำยาหรือชุดวินิจฉัยโรคค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าครุภัณฑ์ทางการแพทย์เนี่ยมีอยู่ร้อยละ 76 ของมูลค่า ของผลิตภัณฑ์เครื่องมือทางการแพทย์ทั้งโลกเลยค่ะ จากกราฟนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าประเทศที่ส่งออกมากที่สุดในตลาดโลกก็คือเยอรมนีค่ะ ส่วนประเทศที่นำเข้ามากที่สุดในตลาดโลกก็คือสหรัฐอเมริกาหรือว่า USA นั่นเองค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ อุตสาหกรรมเครื่องมือทางการแพทย์ของไทยเนี่ย ถูกควบคุมโดยกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นั่นเองค่ะ โดยประเทศไทยนะคะมีมูลค่าการส่งออกและก็นำเข้าเครื่องมือแพทย์เนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มอาเซียนเลยค่ะ แล้วก็โดยสิ่งที่ส่งออกเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็คือวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์ค่ะ ส่งออกเป็นร้อยละ 84 ของมูลค่าส่งออกเลยค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือถุงมือยางค่ะ ที่เป็นส่วนใหญ่ในการส่งออกของประเทศไทยค่ะ โดยปัจจัยในการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะมีอยู่ 5 ปัจจัยค่ะ ก็คือ ไทยเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยค่ะ แล้วก็แผนการลงทุนธุรกิจของโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ผู้ป่วย เพิ่มขึ้นจำนวนมากค่ะ อย่างเช่นในช่วงยุคโควิดเนี่ยก็มีผู้ป่วยที่แบบว่าติดโรคหรือว่าต้องการการรักษาเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยต่างชาตินะคะเข้ามาในไทยมากขึ้นค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายสนับสนุนใช่ไหมคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือใช่ค่ะและมีนโยบายสนับสนุนแบบครบวงจรให้เป็นแบบ medical hub เลยค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะซึ่งเราก็จะมาเริ่มต้นเกี่ยวกับ พวกตัวนโยบายหรือมาตรการต่างๆทั้งหมดเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมเครื่องมือทางการแพทย์นะคะมีการตั้งสมาคมเพื่อเป็นการริเริ่มในส่วนนี้นะคะตั้งแต่ปี 2532 แล้วค่ะซึ่งถัดมานะคะในปี 2546 เนี่ยประเทศไทยก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมทางการแพทย์นะคะก็เลยมีการ ใช้ที่จะแบบ สร้างนโยบายที่เป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ค่ะเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านนี้มากขึ้น ถัดมานะคะก็จะเป็นในปี 51 ค่ะซึ่งในปี 51 นะคะอุตสาหกรรมเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยก็ได้มีการกำกับดูแลและก็ควบคุมอย่างที่เพื่อนได้บอกไปก่อนหน้านะคะเพื่อให้สินค้าเนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็ เป็นที่ยอมรับของตลาดโลกได้ค่ะซึ่งหลังจากที่สินค้ามีมาตรฐานแล้วเราก็เริ่มที่จะแบบเอ้ยอยากเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์แล้วเราก็เลยมีการเพิ่มยุทธศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะคะผ่านการเสนอร่างยุทธศาสตร์การส่งเสริมการลงทุน 5 ปีค่ะก็คือตั้งแต่ปี 56 ถึง 60 เลยนะคะเป็นการร่วมมือระหว่าง BOI กับภาคเอกชนค่ะที่จะทำการส่งเสริมเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้แก่นักลงทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลดหย่อนภาษีเงินได้หรือว่าการที่มีต้นทุนในการนำเข้าที่ถูกนะคะ ต่อมานะคะในปี 57 เนี่ยเราก็เหมือนยิ่งเน้นย้ำไปมากขึ้นผ่านการที่มีแผนยุทธศาสตร์สุขภาพโลกของประเทศไทยค่ะและในปี 60 นะคะหลังจากที่จบแผนยุทธศาสตร์ 5 ปีแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มกันที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็ได้ส่งเสริม แล้วก็พัฒนาขีดความสามารถให้กับผู้ผลิตเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ ซึ่งในอันนี้ก็คือจะเป็นระยะแรกที่เราก็จะส่งเสริมและก็พัฒนา ซึ่งจากการที่รัฐเนี่ยได้ผลักดันก็ทำให้เกิดผู้ประกอบการขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ และในส่วนนี้รัฐก็ยังเพิ่มเกี่ยวกับการละเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดา ถ้าเป็นอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยีสูงก็อาจจะมากถึง 8 ปี แต่ว่าถ้าเป็นในอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนมาก แล้วก็เป็นที่ต้องการของคนในประเทศอย่างวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์ค่ะ ก็จะใกล้อยู่ประมาณ 3 ปี แต่ก็ด้วยความที่รัฐผลักดันนั่นค่ะ มันก็เลยเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆ ระหว่างปี 60 ถึง 63 เนี่ย ก็ได้มีการลงทุนในโรงพยาบาลเพิ่มมากยิ่งขึ้นผ่านการที่รัฐก็ผลักดันในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ทำให้อุตสาหกรรมเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยก็ได้เติบโตแล้วก็พัฒนาเพิ่มขึ้นไปเหมือนกันค่ะ ซึ่งในปี 63 นะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าในปีนี้เป็นปีที่เราได้เผชิญกับโควิดกันใช่ไหมคะ แน่นอนว่าพวกวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์ของไทยเราที่อย่างที่ได้ยินมาว่าถุงมือยางของไทยเรานะคะ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเนื่องจากว่าไทยเป็นค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องยางพาราทำให้การส่งออกวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์ที่มีถุงมือยางรวมอยู่ด้วยค่ะ ค่อนข้างเป็นที่นิยมและก็เป็นที่ต้องการอย่างสูงมาก ซึ่งในปีนี้นะคะ รัฐก็เลยทำการส่งเสริมการลงทุนให้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งก็ทำให้มีการเติบโตทางอุตสาหกรรมนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งสำหรับในปี 65 นะคะ เราก็อยากจะบอกว่า รัฐเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมฐานความรู้ค่ะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยโดดเด่นในเรื่องถุงมือยางใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่ได้จะต้องการที่จะหยุดแค่ถุงมือยางเพียงเท่านั้นค่ะ เราต้องการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีให้เป็นเทคโนโลยีที่สูงมากยิ่งขึ้น โดยผ่านการที่บุคลากรตอนนี้เราอาจจะยังไม่พร้อม แต่ว่าเราก็อยากที่จะพัฒนาให้บุคลากรมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการทำ R&D มีการทำวิจัยเพิ่มมากขึ้น ให้มีการผลิต เครื่องมือและก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยีสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ ผ่านนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมฐานความรู้ในปี 65 ค่ะ
ค่ะสำหรับถุงมือยางนะคะถุงมือยางนะคะจะแบ่งออกเป็น2ชนิดค่ะก็คือถุงมือยางสังเคราะห์ก็คือถุงมือยางสังเคราะห์เนี่ยจะผลิตจากปิโตรเลียมหรือว่ายางไนไตร มีคุณสมบัติที่โดดเด่นก็คือมีความคงทนสูงกว่าถุงมือยางธรรมชาติแล้วก็นิยมใช้ในงานอุตสาหกรรมค่ะป้องกันสารพิษ สำหรับถุงมือยางธรรมชาตินะคะถุงมือยางธรรมชาติเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือมีความยืดหยุ่นสูงนิยมใช้งานในงานละเอียดเช่นใช้ในการผ่าตัดหรือว่างานหัตถการแต่มีข้อเสียคืออาจเกิดการแพ้ในผู้ใช้บางรายได้ค่ะ ต่อไปนะคะถุงมือยางค่ะสามารถแบ่งออกเป็น ประเภท3ประเภทได้ตามการใช้งานค่ะก็คือใช้ในงานอุตสาหกรรมก็คือเป็นถุงมือที่มีขนาดใหญ่ทนทานต่อการใช้งานในโรงงาน ใช้ในงานบ้านก็คือมีขนาดใหญ่ค่อนข้างหนาทนต่อน้ำยาล้างจานหรือว่าผงซักฟอก แล้วก็ถุงมือยางที่ใช้ในทางการแพทย์นะคะ ถุงมือยางที่ใช้ในทางการแพทย์ก็สามารถแบ่งออกเป็น2ชนิดได้ค่ะ ก็คือถุงมือยางตรวจโรคก็คือมีทั้งชนิดที่มีแป้งแล้วก็ไม่มีแป้ง ค่อนข้างบางและกระชับมือ เป็นแบบใช้แล้วทิ้งค่ะ แล้วก็ถุงมือยางศัลยกรรมค่ะ ก็คือมีเนื้อบาง มีขั้นตอนในการผลิตที่ค่อนข้างยุ่งยาก ก็คือทำให้มีราคาสูงค่ะ ต่อไปเป็นโครงสร้างอุตสาหกรรมของ ถุงมือยางทางการแพทย์นะคะ อุตสาหกรรมถุงมือยางทางการแพทย์เนี่ยค่ะแบ่ง มีโครงสร้างอุตสาหกรรมต้นน้ำก็คือ เป็นกระบวนการผลิตน้ำยาง ข้นแล้วก็ยางไนไตรล์แล้วก็มีวัตถุดิบในการ ผลิตถุงมือยาง <laughs> แล้วก็อุตสาหกรรมกลางน้ำค่ะ ก็จะเป็นกระบวนการผลิตถุงมือยาง กระบวนการบรรจุผลิตภัณฑ์ แล้วก็การตรวจสอบคุณภาพค่ะ อุตสาหกรรมปลายน้ำจะเป็นการจัดจำหน่ายและกระจายสินค้าสู่ผู้ค้ารายย่อย โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกต่างๆ แล้วก็เป็นการให้บริการหลังการขายค่ะ
ค่ะเรามาดูกันถึงประวัติของถุงมือยางทางการแพทย์ในตลาดโลกกันนะคะก็คือถุงมือยางทางการแพทย์ในตลาดโลกเนี่ย ถูกคิดค้นมาตอนศตวรรษที่ 19 ค่ะโดยชื่อว่าคนคิดค้นเนี่ยชื่อว่านายแพทย์วิลเลียมฮาสเตดค่ะซึ่งนายแพทย์คนนี้ค่ะเขาเล็งเห็นว่าพยาบาลที่อยู่ในห้องผ่าตัดของเขาอะค่ะเกิดอาการแพ้จากน้ำยาที่เขาใช้ล้างมือผ่าตัดเขาดังนั้นเขาก็เลยสั่งหล่อถุงมือยางแบบบางๆอะค่ะแบบอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเอามาใช้แล้วก็เพื่อบรรเทาอาการการแพ้ของพยาบาลค่ะซึ่งมันก็ได้ผลเป็นอย่างมากค่ะก็เลยทำให้ในวงการการแพทย์เนี่ยเกิดการใช้อย่างกว้างขวางมากขึ้นแล้วก็พวกบริษัทต่างๆเนี่ยก็พัฒนามาเป็นถุงมือยางในแบบต่างๆแบบใช้แล้วทิ้งอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งจากที่เราเห็นข้างบนนะคะจะเห็นว่าตลาดของถุงมือยางทางการแพทย์เนี่ยปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ประมาณ 9.83 พันล้านเหรียญสหรัฐค่ะ โดยเติบโตทุกๆปีประมาณร้อยละ3ค่ะ ส่วนในรูปข้างล่างนะคะก็คือในทวีปอเมริกาเหนือเนี่ย จะเป็นผู้นำของตลาดถุงมือยางค่ะก็คือจะอยู่ที่ 37.2%ค่ะ ถัดมานะคะบริษัทที่ เป็นผู้นำทางด้านถุงมือยางทางการแพทย์ค่ะก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Ansell Rubber ก็คือเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้โดยประวัติของ Ansell Rubber เนี่ยคือเดิมทีอะค่ะมันมีบริษัทที่ชื่อว่า Dunlop ก่อตั้งขึ้นมาก็คือเป็นบริษัททำผลิตล้อจักรยานก็คือเป็นล้อที่ทำมาจากยางอะไรเงี้ยค่ะแล้วอีริกนอร์แมนแอนเซลเนี่ยเขาก็เลยเข้าซื้อโรงงานที่เกี่ยวกับยางเกี่ยวกับถุงมือยางแล้วก็เกี่ยวกับถุงยางอนามัยของบริษัทดันโลป UK ค่ะแล้วเขาก็เอามาพัฒนาเกี่ยวเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยางค่ะโดยอีริกนอร์แมนแอนเซลเนี่ยเขาได้ก่อตั้งแอนเซลรับเบอร์ขึ้นมาโดย กลยุทธ์ของเขาในการที่จะก่อตั้งแล้วก็พัฒนาให้ Ansell Rubber เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านการตลาดของเขาอะค่ะก็คือในปี 2513 ถึง 2532 เนี่ยเขาพยายามที่จะไปเข้าซื้อกิจการต่างๆ เพื่อที่จะขยับขยายกำลังการผลิต และก็ฐานการผลิตของตัวเองไปในประเทศต่างๆ ด้วยก็คืออย่างประเทศในแถบเอเชียก็คือมาเลเซียค่ะที่เขาขยายฐานการผลิตเข้ามา ส่วนในปี 2533 เนี่ยก็แน่นอนว่าจากกลยุทธ์ทุกๆอย่างที่เขาทำมานะคะ ก็ทำให้บริษัท Ansell Rubber เนี่ยขึ้นเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมด้านถุงมือยางค่ะ ค่ะสำหรับมาดูกันที่ไทยบ้างนะคะสำหรับสถิติการนำเข้าส่งออกถุงมือยางทางการแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 2 ช่วงค่ะ ก็คือช่วงก่อนโควิด กับช่วงหลังโควิดค่ะ ซึ่งช่วง ก่อนโควิด -19 นะคะ มูลค่าการนำเข้าเนี่ยจะอยู่ที่2ในปี 61 นะคะ จะอยู่ที่ 2,000 247.31 ล้านบาท หรือลดลงประมาณ 8.32%จากปี 60 ค่ะ ส่วนการส่งออกนะคะจะอยู่ที่ 9,261.73 ล้านบาท หรือลดลง 9.9%จากปี 2560 ค่ะ โดย การเพิ่มขึ้นของการส่งออกดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้มาลอยๆค่ะ ก็คือมาจากนโยบายที่เพื่อนพูดไปในคราวที่แล้ว อย่างเช่นในปี 2566อะค่ะ มันจะมีนโยบายส่งเสริมการลงทุน ก็คือเราจะส่งเสริมด้านพวกการลงทุนภาษี แล้วก็การทำ R&D อะค่ะ โดยจะเห็นได้ชัดในปี 2560 ที่มันเพิ่มขึ้นเยอะๆอะค่ะ ก็คือ รัฐเนี่ยเริ่มมีนโยบายที่เป็นการทดแทนการนำเข้าของถุงมือยางทางการแพทย์ค่ะ ก็คือมีการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคล แล้วก็สนับสนุนให้ผู้ประกอบการในประเทศเนี่ยเริ่มผลิตถุงมือยางมากขึ้นค่ะ แล้วพอถัดมาในช่วงโควิด -19 นะคะ ก็จะเห็นว่าในปี 2563 เนี่ย2563 ถึง 2564 เนี่ย 2564 นะคะ มีมูลค่าเติบโต 3 33.73 33.7%ค่ะ จากปีก่อนหน้าก็คือจากปี 64 เนี่ยเติบโตมากถึง 33%ก็คือปฏิเสธไม่ได้ว่ามาจาก ผลของโควิด -19 ที่ทำให้ความต้องการของถุงมือยางทางการแพทย์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นอกจากวิกฤตโควิดที่ทำให้ถุงมือยางเนี่ยมีการผลิตเพิ่มขึ้นแล้ว ในทางภาครัฐอะค่ะก็ยังเพิ่มนโยบายในการปรับปรุงให้ถุงมือยางเนี่ยแบบว่ามีการผลิตเพิ่มขึ้นก็คือเขาอะสนับสนุนมีนโยบายที่สนับสนุนการลงทุนทำให้ถุงมือยางทางการแพทย์เนี่ยมีผลผลิตที่มากมายได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้คือเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำทางด้านถุงมือยางทางการแพทย์ของไทยค่ะ ก็คือบริษัทศรีตรังโกลฟส์ซึ่งเขาจะตั้งสาขาอยู่ 3 แห่งในประเทศไทยก็คือที่หาดใหญ่สุราษฎร์แล้วก็ตรังค่ะ โดยรายได้จากการขายของเขาทั้งสิ้นในปีที่ผ่านมานะคะ ก็ประมาณ 23,300 ล้านบาท หรือว่ามีกำลังการผลิตรวมประมาณ 32,619 ล้านชิ้นต่อปีค่ะ
ค่ะก็จากที่ได้กล่าวไปทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านนโยบายในด้านภาพรวมประเภทของถุงยางรวมไปถึงการนำเข้าส่งออก ในด้านทางเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็ถุงมือยางทางการแพทย์ของไทยนะคะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วการที่อุตสาหกรรมเนี่ยค่ะมาได้ถึงจุดนี้ก็ส่วนหนึ่งเป็นมาจากการที่รัฐเนี่ยได้แทรกแซงจากนโยบายที่ส่งเสริมการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์หรือว่า medical hub นะคะที่ไทยต้องการที่จะเป็นและก็ตั้งเป็นเป้าหมาย ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยถ้าพูดในแง่ของเครื่องมือทางการแพทย์ใน part อื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่ถุงมือยางนะคะ จริงๆ แล้วไทยเนี่ยเริ่มจากการนำเข้าก่อนค่ะ เพื่อนำมาเรียนรู้แล้วก็ เพื่อที่จะได้ผลิตเอง ซึ่งก็อย่างที่เราเห็นว่านโยบายช่วงหลังก็เริ่มมีการแบบพัฒนาบุคลากรให้สามารถที่จะผลิตเองได้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าอย่างในถุงมือยางทางการแพทย์เนี่ยของเราก็แน่นอนว่าเราเนี่ยได้โดดเด่นในเรื่องของยางพาราอยู่แล้วทำให้ ในด้านถุงมือยางเนี่ยของเราค่อนข้างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นที่ยอมรับโดยมากอยู่แล้วค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะการที่ถุงมือยางของเราเนี่ยเด่นนอกจากว่าเรื่องนโยบายแล้วก็เด่นเรื่องยางแล้วเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศที่เป็น labor intensive ค่ะหรือว่าโดดเด่นในเรื่องแรงงานทำให้เนี่ยถุงมือยางของเรายิ่งโดดเด่นมากขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วการที่มีถุงมือยางแล้วเราพยายามผลักดันในส่วนนี้เพราะว่าเราต้องการที่จะทดแทนการนำเข้าค่ะก็อย่างที่เห็นจากกราฟก่อนๆหน้าใช่ไหมคะที่การนำเข้าเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆและการส่งออกเป็นสัดส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะในส่วนของสรุปและข้อเสนอแนะของอุตสาหกรรมถุงมือยางทางการแพทย์นะคะเราจะมาดูเปรียบเทียบคร่าวๆกับประเทศมาเลเซียกันค่ะก็คือประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาจะมีการส่งออกของถุงมือยางเนี่ยเป็นหลักๆสำคัญของโลกค่ะโดยมาเลเซียนะคะมีนโยบายจากโครงสร้างอุตสาหกรรมถุงมือที่เรากล่าวไปเมื่อกี้นี้ค่ะก็คือมาเลเซียเนี่ยเขาจะมีการสนับสนุนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำโดยต้นน้ำอะค่ะเขาจะสนับสนุนโดยการลดราคาน้ำมันลดราคาก๊าซให้กับถุงมือยางทางการแพทย์เหตุผลที่ต้องลดก็เพราะว่าราคาก๊าซเนี่ยคิดเป็น 10-15% ของต้นทุนในการผลิตถุงมือยางค่ะแล้วก็ในกลางน้ำนะคะก็มีการตั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมถุงมือทางการแพทย์เพื่อที่จะวิจัยในการทำ R&D ต่างๆแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนต่างๆให้ทางภาครัฐและเอกชนมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นค่ะส่วนปลายน้ำก็เช่นกันค่ะมีการลดภาษีแล้วก็มีการสนับสนุนการส่งออกให้ต่างประเทศค่ะส่วนในประเทศไทยเองนะคะอุตสาหกรรมเนี่ยจะเห็นได้ว่าจากการวิเคราะห์นะคะก็คือประเทศไทยเนี่ยมีการสนับสนุนเน้นไปที่การส่งออกต้นน้ำก็คืออุตสาหกรรมยางพาราซะส่วนใหญ่ด้วยความที่เรามีทรัพยากรเกี่ยวกับยางพาราค่อนข้างมากนะคะแล้วก็มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับยางพาราค่อนข้างมากดังนั้นเพื่อที่จะให้อุตสาหกรรมถุงมือยางทางการแพทย์เนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะทางภาครัฐก็ควรที่จะต้องสนับสนุนอุตสาหกรรมทั้งกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำอย่างเช่นมาเลเซียด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ